ล้างไฟล์ขยะ ด้วยฟังก์ชันนี้ อันนี้สำหรับ ซัมซุงนะครับ ก็ลองไป ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ซัมซุงก็อาจจะไปลอง <coughs> ทำดูนะครับคือฟังก์ชันมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ วิธีแรกก็คือ เราเข้ามาดูก่อนว่า ตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ยความจำอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ผมก็มาแล้วความจำของผมเนี่ยเครื่องนี้ซัมซุงนะครับตามธรรมดาแล้วมัน 64 กิกะไบต์ แต่ตอนนี้นะครับนะ ข้อมูลผู้ใช้เนี่ยใช้ไป 44.4 กิกะไบต์นะก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่ 19.6 กิกะไบต์ แต่ทีนี้มันเขาบอกว่า กรณีที่เราจะเพิ่มพื้นที่นะครับ ก็โดยการที่ลบข้อมูลที่ไม่ได้ใช้ เช่นแอปที่นานๆใช้หรือเอกสารที่ไม่จำเป็น นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการล้างแคชหรือไฟล์ขยะด้วยฟังก์ชันนี้ครับ เรามาดูกันนะครับ ให้เรามาที่โทรศัพท์นะครับ แล้วให้เรากดนะฮะกด ดอกจัน นะแล้วตามด้วยสี่เหลี่ยม แล้วก็ 9 9 แล้วก็ 0 0 นะครับ แล้วตามด้วยสี่เหลี่ยม นะครับ แต่แล้วมันจะขึ้นมานะนี้เราก็หาดูคำว่า delete dump นะ as นะ delete ตัวนี้ฮะ dump นะตัวนี้ครับนะ lock cache เนี่ยฮะ delete นะครับ เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ กดปั๊บนะเสร็จแล้วมันก็จะเขียนว่า <coughs> เป็นภาษาอังกฤษให้เรากดคำว่า โอเคนะครับ แล้วทีนี้นะให้เรากลับไปที่หน้าโฮม นะครับ ไปที่หน้าโฮม แอปไฟล์ส่วนตัว เสร็จแล้วให้เรามาที่หน้าโทรศัพท์ของเรานะครับเป็นซัมซุงก็เราไปหาไฟล์ส่วนตัวนะครับ กดนะตรงนี้ก็ซัมซุงก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ จะเขียนว่าไฟล์ส่วนตัว เราก็กดที่ ไฟล์ส่วนตัวครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ จะมาดูนะในส่วนตรงนี้นะ การวิเคราะห์ที่จัดเก็บนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราดูนะครับ เมื่อกี้มันจะมี เนื้อที่อยู่ที่ 44 นะเราดูว่ามันลดลงไปไหมนะครับ จากการกดปุ๊บนะ ใช้ไปแล้ว 68 รูปภาพ นะวิดีโอ ว่ายังมีไฟล์ใหญ่อีกหลายอันที่เรายังไม่ได้ลบนะ แต่ก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่นะในตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะลบไฟล์ใหญ่ๆตรงนี้เราก็ลบออกแต่ผมยังไม่ลบนะ อันนี้ก็ช่วยเพิ่มพื้นที่นะครับในการเขาเรียกว่าล้างไฟล์ขยะด้วยฟังก์ชันลับนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมนะครับ